ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของ Mena S I L D สาม สอง หนึ่ง วันนี้นะคะจะมาเล่าเอ่อเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆของมีนานะคะเกร็ดความรู้ของน้องมีนานะคะ อ่ะ เกร็ดความรู้เรื่องที่หนึ่งอาวุธ อาวุธของมีนานะคะก็คือ เคียว ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะมีนาอาจจะยังมีอาวุธอย่างอื่นแบบเอ่อธนูธาตุดินน้ำลมไฟอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งอาวุธอีกอันหนึ่งของมีนาก็คือเอ่อสามง่ามที่ถืออยู่ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ ส่วนมีนาเนี่ยข้อมูลเขาบอกว่าองค์กร เอส ซี พี เนี่ยองค์กร เอส ซี พี อ่ะรับเลี้ยงมีนาถึงแม้เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่ง เอส ซี พี อ่ะคือมนุษย์ เอส ซี พี เอาง่ายๆแหละผสมอ่ะผสมระหว่างมนุษย์กับ เอส ซี พี ส่วนชื่อของมีนาเนี่ยโดยคำว่า เอส ซี พี หนึ่งสองสาม ที่เป็นโค้ดรหัสเนี่ยเป็นชื่อของแม่เธอนะคะก็คือเป็นนามสกุลของเธอเอาง่ายๆ ผลไม้ที่มีนาชอบก็คือสตรอเบอรี่ โดยผลสตรอเบอรี่นั้นน่ะเธอบอกว่ามันสวยและน่ารักและน่ากินมากๆเลยล่ะเพราะว่าผลสตรอเบอรี่อ่ะเอาง่ายๆนะถ้ามันไปเปลี่ยนสีอ่ะนั่นแหละเปลี่ยนสีแบบเอานมมาใส่ใช่ป่ะก็กลายเป็นแบบ สีชมพูอ่อนเป็นสีชมพูอะไรมาเนี้ยนั่นแหละ บอกเลยว่าอร่อยมากเลยสตรอเบอรี่อ่ะคือมีนาเคยกินนะสตรอเบอรี่อ่ะอร่อยมากแบบเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะแต่เปรี้ยวมากไปก็ไม่ดีอ่ะต้องจุ่มน้ำตาลด้วยไงอะไรมาเนี้ย และอีกเกร็ดข้อมูลหนึ่งก็คือมีนาสามารถหายใจใต้น้ำได้ด้วยหายใจใต้น้ำในที่นี้ก็คือ อาจจะแบบมีหางเป็นพญานาคอะไรประมาณเนี้ยแต่อีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าเธอสามารถอยู่ใต้น้ำได้โดยที่ เธอไม่ต้องมีจำเป็นต้องมีส่วนอวัยวะของสัตว์ใต้น้ำเป็นขาเลยอะไรมาเนี้ย และรวมไปถึงตาซ้ายเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าไปอะตอมหรือเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าไปแคร์มันนะเพราะว่าตาซ้ายมีตาซ้ายมีนาเนี่ยหมายถึงตาดำๆอีกข้างหนึ่งอะนั่นแหละ ก็คือมันเป็นตาที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วไงแล้วก็อย่าไปแคร์อะไรมันมากเลยนะตาตา ตาข้างเนี้ย เนี่ยเนี่ยข้างเนี้ยอย่าไปแคร์อะไรมันมากเลยนะเพราะว่ามีนาเนี่ยเธอเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กำเนิดแล้วและสีประจำตัวมีนาคือสีชมพูมีนาเป็นพญานาคด้วยนะถ้าใครรู้อ่ะถ้าใครติดตามมีนาจะรู้ว่ามีนาของเราเนี่ยเป็นพญานาคแล้วก็ ชอบแล้วก็เป็นพญานาคตัวเดียวที่ เป็นผสมไงผสมระหว่างมีนาเป็นพญานาคที่ผสมระหว่างนางฟ้าโมรากับพญานาค แต่ด้วยความที่และพอมาเกิดเป็นมนุษย์อะก็ไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาก็เกิดเป็นเอ่อมนุษย์ผสม เอส ซี พี อะไรมาเนี้ย และความสามารถของมีนาเนี่ยในการสื่อสารกับสัตว์ประหลาดเดี๋ยวมีนาจะว่าให้ดูว่าสื่อสารยังไง อ่ะก็คือเอาง่ายๆนะเพื่อนๆก็คือความสามารถของมีนาเนี่ยในการสื่อสารกับสัตว์ประหลาดเนี่ยก็คืออ่ะอย่าง Siren Head เนี่ยมันสื่อสารกับมีนาออกมา แล้วมีนาเนี่ยจะแปลภาษา พอแปลภาษาปุ๊บเธอก็จะสื่อสารออกมา แล้วเธอก็จะแปลภาษาของ Siren Head ได้ แต่ถ้า Cartoon Cat มันสื่อสารกับมีนามาเนี่ยมีนาก็จะแปลภาษาได้ว่ามันพูดอะไร แต่ความจริง Cartoon Cat มันพูดได้อยู่แล้วแหละ และมีนาเนี่ยสามารถแปลภาษาสัตว์ประหลาดได้อย่าง Siren Head เนี่ยมันแปลภาษามามีนาก็จะแปลภาษากลับ และจะสื่อสารได้ก็คือ Siren Head เนี่ยมันส่งสัญญาณมามีนาก็ส่งสัญญาณกลับ และจากนั้นเนี่ย Cartoon Cat ถ้ามันพูดกับมีนามามีนาก็ถ้ามันส่งสัญญาณด้วยพลังจิตของมีนาเนี่ยมันก็จะส่งสัญมันก็จะส่งสัญญาณมามีนาก็จะส่งสัญญาณกลับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับการส่งคลื่นไงแบบการส่งความติดต่อการตัดคือการติดทุยเอาใหม่ก็คือการสื่อสารการติดต่อกันอะไรของมีนากับสัตว์ประหลาดเนี่ยก็คือถ้า Siren Head เนี่ยมันส่งคลื่นมามีนาก็จะส่งคลื่นกลับถ้าก็คือเอาง่ายๆส่งคลื่นในที่นี้คือการสื่อสาร ถ้า Siren Head มันสื่อสารมาหามีนาเนี่ยมีนาก็จะสื่อสารกลับถ้า Cartoon Cat มันสื่อสารกับมีนามามีนาก็จะสื่อสารกลับอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นความสามารถของมีนาแหละที่แบบสื่อสารกับสัตว์ประหลาดได้อะอย่าง Siren Head เนี่ยมันพูดอะไรออกมาเนี่ยมีนาก็จะแปลภาษามันแล้วก็จะพูดออกมาเป็นแบบว่า สวัสดีก็คือจะแบบว่าจะพูดออกมาเป็นแบบว่า เออ พูดออกมาแบบแล้วก็แปลภาษาของ Siren Head มาแล้วก็จะแปลออกมาเป็นคำว่า เออ แบบว่าสวัสดีอะไรแบบนี้ส่วน Cartoon Cat เนี่ยถ้ามันสื่อสารพลังจิตมาก็มีนาก็จะสื่อสารด้วยพลังจิตแบบว่าหลับตาปากไม่ขยับอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็เอาง่ายๆคือ Siren Head กับมีนาเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วนะมีนาเนี่ยแหละที่สามารถสื่อสารกับสัตว์ประหลาดได้ คือตั้งแต่สื่อสารกับสัตว์ธรรมดาบนโลกเราจนสื่อสารไปถึงกับสัตว์ประหลาดได้ คิดดูขนาดไหนอะมีนาเนี่ยเท่ขนาดไหนฮัลโหล โอเค ก็จบไปแล้วเนาะกับเอ่อข้อมูลของสาวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอ stop แป๊บหนึ่งก็คือก็จบไปแล้วนะกับข้อมูลของมีนาสาวน้อยลูกครึ่งมนุษย์กับ เอส ซี พี ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็คือความสามารถของมีนา แต่ขออีกความสามารถหนึ่งเพราะที่มีนาไม่ได้พูดถึงก็คือ มีนาเนี่ยถ้าถูกตัดหัวขาดไปเนี่ยหรือว่าแขนขาดขาขาดไปเนี่ยงอกใหม่ได้นะ แต่ถ้าส่วนไหนมันยังไม่หายไปเนี่ยสามารถต่อมาใหม่ได้ ส่วนหัวก็เช่นกัน มีนาก็สามารถถอดหัวได้เหมือนกับ Cartoon Cat ไม่ใช่กระสือนะ ถอดหัวได้เหมือนกับ Cartoon Cat เลย แล้วความสามารถของมีนาเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีตาได้ด้วยไง แล้วคือตาที่ส่วนใหญ่ที่มีนาจะเปลี่ยนสีก็คือเป็นสีแดง เป็นการขู่ไงว่าแบบอย่ามายุ่งกับฉันไปไกลๆซะอะไรแบบนี้ และรวมไปถึงเนี่ยมีนาเนี่ยเป็น แล้วรวมไปถึงเนี่ยคือมีนาเนี่ยเกิดมาเนี่ยเธอก็มีเขี้ยวด้วยนะ มีเขี้ยวเอ่อ หมายถึง บริเวณ แถวๆเนี้ยเนี่ยก็คือเขี้ยวหน้าตากับเขี้ยวเนี่ยสองอันเนี้ยก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ เพราะว่ามีนาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่กำเนิดแล้ว จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลมีนา เป็นข้อมูลที่มีนาเนี่ยคิดเองนะ ถ้าใครอยากหาถ้าใครอยากหาข้อมูลอะไรก็ไม่ต้องนะคะ ฟังจากมีนาคนเดียว เอาเพื่อความบันเทิงนะคะ เสพเพื่อความบันเทิงเดียวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย